เวลาจะนั่งแบบเรียบร้อยแล้วก็ต้องถอดรองเท้า
น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ สาวน้อยแก้มยุ้ยน้องวันใหม่ ที่ได้กราบคุณแม่ผู้มีพระคุณเนื่องในวันแม่แห่งชาติ พร้อมพี่ชายคนโตบอยปกรณ์ทำเอาคุณแม่งามทิพย์ปลาบปลื้มใจเอามากๆเลยล่ะค่ะ
เมื่อกี้วันใหม่ก็เหมือนกับเข้าใจเข้าใจนะเพราะว่าตอนที่สงกรานต์อ่ะก็มีทำน้องคงยังจำบรรยากาศนั้นได้เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ที่บนเวทีน้องก็ทำ
ก็คอยแบบค่อยๆอยากให้เขาซึมซับให้เขาให้เขารู้ว่านี่คืออะไรทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
และเพราะช่วงนี้สมาชิกบ้านฉัตรบริรักษ์คิวฮอตเป็นพิเศษ แต่ละคนต้องเดินสายออกอีเวนต์แทบไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะหนุ่มบอยที่ติดถ่ายละคร และต้องพาคุณแม่ไปรับรางวัลแม่ดีเด่นจากสภาสังคมสงเคราะห์ ช่วงวันแม่ปีนี้จึงไม่มีแผนจะยกครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนกัน นอกจากทานข้าวร่วมกันเท่านั้น แต่ถ้าว่างพร้อมกันเมื่อไหร่จะรีบจัดคิวไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันแน่นอนค่ะ
ไม่ได้ว่าจำเป็นต้องเป็นเทศกาลนะครับคือแค่ว่าถ้ามีวันหยุดที่ตรงกันมากกว่าเราก็จะนัดกันไปแล้วบางทีมันกะเกณฑ์ไม่ได้บางทีอาจจะแบบรู้ตัวล่วงหน้าสามวันว่าเอ้ยพอดีหยุดพอดีคิวว่างขึ้นมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยตรงกันอ่าไปไหมไปอะไรอย่างเงี้ยไปเลยถ้าว่างปุ๊บเราก็หาเวลาไปด้วยกันอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะแบบได้แค่สองวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบไปทะเลใกล้ๆไม่ต้องไกลอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเหมือนกันครับผม
ไม่ไม่ ตรงกัน เดี๋ยวนี้มีวันใหม่ก็เหมือนได้ไปบ่อยขึ้น
ใช่ใช่เหมือนกับว่า
<laughs> เพราะเพราะว่าเหมือนทุกคนก็อยากไปสนุกกับน้องอยากพาน้องไปมีความสุข
แม้จะไม่ให้ความสำคัญกับวันพิเศษ แต่หนุ่มบอยบอกว่าเขาและน้องๆ ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับแรกเสมอค่ะ